ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อยากได้สาวที่บริสุทธิ์ บ้าน บอย ปกรณ์ ทั้งชีวิตคบมาแค่ 4 อยากได้สาวที่บริสุทธิ์ ล้วงหัวใจหนุ่มหัวโบราณ บอย ปกรณ์ ผู้ปรารถนาสาวบริสุทธิ์เป็นภรรยา บอยเผยว่าผมโตมาในครอบครัวคนจีนที่เคร่งครัดเรื่องวินัย ครอบครัวจะปลูกฝังทุกเรื่องในการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องการใช้ตังค์ เรื่องมารยาท เรื่องความคิด ที่บ้านจะเคร่งครัด เวลาในการกลับบ้าน ตอนมัธยม 2 ทุ่มก็ถือว่าดึกแล้ว ตอนเรียนมหาลัย 4 ทุ่มก็ถือว่าดึกมาก ประมาณม.4 ถึงม.5 โดนแม่กักบริเวณ ช่วงปิดเทอมไม่ให้ไปไหนเลย เพราะโดดเรียนพิเศษ แล้วเทอมต่อมาก็ไม่ให้ไปเรียนพิเศษ เพราะทำผิดครั้งนั้นครั้งเดียว แต่ก็ได้ผลนะ ผมก็เข็ดตลอดชีวิต เคยมีแฟนมา 4 คน คนที่ 5 คือคนที่จะแต่งงานด้วย ผมไม่มีแฟนมาปีกว่าแล้วครับ ที่ไม่มีเพราะไม่มีเวลาดูแลเขา ถ้าจะคบใคร ผมก็อยากจะเป็นแฟนกัน เพราะเป็นคนที่คบใครแล้วจะจริงจังมาก ผมเจอคนสวยเยอะ แต่ยังไม่มีเวลาไปปรึกษาใคร เวลาโทรจีบ นัดกินข้าว ดูหนังมีแน่ แต่น้อยมาก ซึ่งคนเป็นแฟนกัน มันต้องมีเวลาให้กันมากกว่านี้ ก็เลยอย่าจีบเลยดีกว่า เสียเวลา เสียความรู้สึก ผมมีแฟนคนแรกตอนอายุ 16 คบ 3 ปี เคยมีแฟนมา 4 คนแล้วครับ คนที่ 5 ที่จะเข้ามาในอนาคตผม ก็อยากแต่งงานเลย ตอนนี้อายุก็ 28 แล้ว อย่างน้อยต้องคบกัน 3 ปีขึ้นไป ผมถึงจะแต่ง เพราะอยากศึกษากันให้มั่นใจว่าจะเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหม ผมชอบคนเก่ง ไม่ต้องรวยก็ได้ สวยก็ดี น่ารักก็ดี แล้วก็ชอบคนเฮฮา ติดดิน ลุยๆ ไม่ชอบคนห่วงสวยมาก เป็นคนหัวโบราณ ไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ ไม่มีทางอยู่ก่อนแต่งเด็ดขาด ผมรู้ว่าจะต้องเลือกแฟนยังไงให้แม่ชอบ คือต้องเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ เพราะเรื่องนี้สำคัญกับบ้านผมมาก ถ้ามีเรื่องนี้พอแล้ว เพราะคำนี้คำเดียวมันสื่อทุกอย่างเลย คนที่มีกาลเทศะจะเป็นคนที่มีความคิด นอกจากมีความคิดแล้ว ยังคิดดีทำดี อยากก้าวหน้าในชีวิต ผมไม่มีความคิดอยู่ก่อนแต่งครับ ผมว่าธรรมเนียมไทยกับคนจีนไม่มีอยู่ก่อนแต่ง ต้องแต่งก่อนถึงจะอยู่ด้วยกัน ในเรื่องของแฟน เรื่องผู้หญิง ผมหัวโบราณมากนะ อาจจะเป็นสิ่งที่คนข้างนอกคิดไม่ถึงว่าผมหัวโบราณมาก เช่น ผมนี้ขี้หึงมาก ขี้หวงมาก เรื่องการแต่งตัว จะใส่กระโปรงสั้น เสื้อคว้านคอลึกๆ แบบนั้นไม่ชอบเลย ปรารถนาอยากได้สาวบริสุทธิ์มาเป็นภรรยา ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัว ถ้ายังไม่ถึงเวลา ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ virgin ไม่ดี แต่ถ้า virgin ก็จะดีกว่า ทุกวันนี้ค่านิยมหรือสังคมก็เปลี่ยนไปไอ้เรื่อง virgin หรือไม่ virgin อาจจะไม่สลักสำคัญอะไรมากแล้วในปัจจุบันผมว่าความคิดแบบนี้อาจไม่ใช่ผู้ชายทุกคนเพราะผมเองก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เหมือนกันแต่ถ้าได้มันก็ดีครับ ส่วนเรื่องลูกภรรยาที่เชียงใหม่โต้ซุกลูกภรรยาไว้ที่เชียงใหม่แจงเป็นเด็กที่ตนเอ็นดูเมื่อสมัยฝึกงานเมื่อ3 ปีก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ